อ้าว เช้ามาลูกค้าหิวเนาะจ้า ลูกค้าก็หิวคือกันกับแม่ค้าเนาะค่ะ ก็เลยผัดพริกถั่วเนาะจ้า ผัดพริกถั่วไข่ดาวให้นางเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ล่ะจ้า ผัดพริกถั่วนะคะ โคโลเคเลค่ะ โคโลเคเลเนาะ เราจะขึ้นจานให้นางนะคะ จานก็อยู่ตรงนี้ซะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ คุณลูกค้า รับไปเลยค่ะ จานนี้นะคะ ไม่มากไม่มายค่ะ เราขอแค่ 45 บาทนะคะ ในซอยเนาะ เราไม่ต้องเช่าที่เนาะ เอาประมาณนี้ ช่วยกัน ช่วยกันเนาะค่ะพี่น้อง กับประมาณนี้อะจ้ะ เดี๋ยวน้องเพิ่นมาเอาเนาะค่ะ ข้าวเช้า ข้าวเช้า ข้าวเช้าจ้ะ อึบ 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 อับ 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 นี่ประมาณนี้ล่ะจ้า ผัดหมูพริกถั่วเนาะค่ะเนาะ